ใครที่กำลังมองหารหัส All Star นะครับผมทุกคนผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้านนุกเกอร์ช็อปร้านนะครับบริการขายรหัส All Star อย่างดีเลยแล้วก็ยังมีแบบสุ่มด้วยนะเดี๋ยวนี้ผมจะมาสุ่มดูนะครับนี่ได้ของมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูของพร้อมกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยทุกคนดูโอ้โหเจ็ดดาวเพียบโอ้โหบอกเลยนะครับมีเยอะจ้าใครที่สนใจนะครับทุกคนลิงก์นุกเกอร์ช็อปอยู่ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะเด็กๆ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคนนะโอเคผมก็จะมาแจกนะครับทุกคนโค้ดนะครับผมหลังจากอัปเดตนั่นเองนะครับใครนะครับที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยครับโอเคก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็มาบอกโค้ดเลยนะครับทุกคนก็โค้ดแรกนะครับก็คือโค้ด New World นะครับทุกคนนี่คือโค้ดนี้นะครับทุกคนนี่อ่า New World สองนะครับเห็นไหมก็จะได้มานะครับเมื่อกี้หนึ่งร้อยห้าสิบ Stardust นะครับผมอีกอันนึงก็อันนี้นะครับ ปึ๊บป้าบอันนี้ก็อีกหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โห บอกเลยนะครับทุกคนสามร้อย Stardust นะครับจุกๆนะครับอันนี้ได้สามร้อย Stardust นะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนไอโค้ด New World เนี่ยนะครับคือต้อง on เกมนะครับครบสองร้อยนาทีนะครับทุกคนแล้วก็ไอ Universe Reset เอ้ย Universe Universe Reset เหรออะไรนี่แหละนะครับก็อันนั้นเนี่ยก็จะต้องเลเวลสี่สิบนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะไปนะครับคลิปนี้มันอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับแต่ผมจะขอมาดูตัวดีกว่านะครับทุกคนว่าเป็นตัวอะไรนะครับในตอนนี้ โอเคก็ตู้ซีปึ๊บโอ้ตัวอะไรอะ อะไรอะมันคือตัวอะไรทุกคนโบลอสเหรอ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ อืม ผมไม่กล้าสุ่มเลยเอ้ยหรือสุ่มไปดีวะ ผมไม่รู้มันดีหรือเปล่าทุกคนช่างมันแล้วกันนะครับเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็อัดคลิปแล้วเดี๋ยวผมแบบว่าเปิดโชว์สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อได้ตัวละครดีๆนี่ครับโอเคเปิดอันนี้หนึ่งอันปึ๊บมาโอเคตัวดีๆมาหน่อยได้ไหมโอ้โหไม่มาไม่มาอีกแล้วนะครับไม่มาอีกแล้วเฮ้ยดวงดวง โอ้โหเยเค motherfucker อ่าไม่มา โอ้โห โอ้โห ขอตัวดีๆให้พี่ได้ไหมเฮ้ย ไม่มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เนี่ยตัวดีๆอย่างนี้นี่ไม่มีได้มีไหมไม่มีนะครับอันนี้ยังมีไหมไม่มีไอ้ยังไม่มีได้นะครับได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะเออแต่ผมเนี่ยก็ในใจเนี่ยก็อยากได้ทันจิโร่นะครับ เอออยากได้มากเลยเจ้าทันจิโร่ยังขายอยู่หรือเปล่าวะ นี่ไงเนี่ยทุกคนอยากได้มากผมบอกเลยเดี๋ยวผมว่าผมจะมาสุ่มอันนี้แหละนะครับทุกคนเอออันนี้ฟรีแล้วเอออีกทีอีกทีไปไปไปน้ำไหนๆมันก็ฟรีให้เรานะครับทุกคนโอเคจัดหน่อย ป้าบตัวดีต้องมาบอกเลยว่าตัวดีต้องมาให้เราสักทีนึง โอ้โหยังครับ ยังครับผมมาไหมรอบนี้มาให้เราหรือเปล่า โอ้โหรู้สึกว่ามันเริ่มนะครับเริ่มไม่มีมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหหมดแล้วปะเนี่ยโอ้โหหมดแล้วทุกคนโคตรเกลือ โคตรเกลือ motherfucker นี่ครับโอ้โหเกลือเกินเนี่ยครับทุกคนโอเคก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะถ้าใครชอบหรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครกดแล้วขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอคลิปหน้าดีขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม bye